ก็ถือว่าเป็นบทลงโทษนะโอ้โหล่าสุดนะผีแดงนะประกาศชัดเจนนะตัดชื่อโรนัลโด้จากทีมอดบู๊เชลซีแน่นอน ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะโอ้โหล่าสุดนะประกาศชัดเจนนะว่าคริสเตียโนโรนัลโด้นะจะไม่ได้อยู่ในทีมที่พบกับเชลซีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่โรนัลโด้นะได้เดินออกจากสนามนะก่อนหมดเวลาในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์อย่างสุดมันล่าสุดนั้นทัพผีแดงก็ได้แถลงการผ่านเว็บไซต์สโมสรนะบอกว่าโรนัลโด้จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกกับเชลซีในวันเสาร์ที่จะเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับส่วนนักเตะที่เหลือของทีมนะจะโฟกัสกับการเตรียมตัวสำหรับเกมนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะเอริกเทนฮากนะโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็บอกว่าเตรียมจัดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของโรนัลโด้นะครับ ซึ่งขณะเดียวกันเองนะครับเดนติก ยู เค นะครับสื่อต่างประเทศนะก็รายงานบอกว่าโรนัลโด้นะถูกทำโทษโดยไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะและต้องแยกซ้อมเดี่ยวซึ่งการเดินออกจากสนามก่อนหมดเวลาในเกมพบกับสเปอร์เนี่ยเจ้าตัวไม่เพียงพอแค่ออกจากสนามเท่านั้นนะโอ้โหแต่เป็นการเดินออกไปจากโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะไปในทันทีทำให้คาดว่าโรนัลโด้นะเตรียมที่ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองนะเดือนมกราคมนี้แน่นอนล่าสุดเองนะทางฝั่งของโรนัลโด้นะก็โพสต์ข้อความนะยืนยันว่ายังเคารพต่อสโมสรนะและยังให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมและทีมงานทุกคนเหมือนเดิมนะครับโดยการออกจากสนามนะเขาบอกว่าเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นสำหรับตัวของโรนัลโด้เองนะเพิ่งจะยิงได้เพียงแค่สองประตูเท่านั้นนะในฤดูกาลนี้จากการลงเล่นไปถึงสิบสองนัดเลยทีเดียว สำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สิ่งไหนก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ